กับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดครับเพิ่นไปเก็บ อยู่ป่าครับมื้อนี้ มาวางขายช่วงเช้าครับ เป็นเห็ดไข่ครับงามๆอยู่เห็ดมีแต่ไข่ มีแต่ไข่เห็ดจุ่มครับ นี่ไข่น้อยๆใหญ่ๆก็มีนะโอ้ คือบ่ไว้ให้มันใหญ่แน่ๆน้อยๆเก็บเอาหมด <laughs> ลูก ลูก ลูกสิหาไว้ให้มันใหญ่แน่นอนเนี่ยเป็นเบิ่งครับ นี่นักเรียนไปเรียนวัน
สวัสดีครับลูก
เออ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งในหมู่บ้านนี่แหละครับโอ้เพิ่นเศรษฐกิจดีอยู่ ตื่นเช้ามาเก็บเห็ดมาวางขายครับ มีทอดแตงโมอีกครับ นี่ติดแตงโมก็มีครับหลาย พาไปเบิ่งเพิ่นยังเก็บคัดเห็ดอยู่ครับ อันนี้ผู้ใดไปเก็บ
ของอีเย็น
ฮะ
ของอีเย็นบ้านสกุด
โอ้ก็เอามาฝากขาย
แม่นมีแต่เขามาฝากเขาสิฝากเฮ็ดกับข้าวโรงเรียน
เออนี่
จะขายให้เขาบ่ได้มีของเจ้าของจักหน่อย
นี่เห็ดอิหยังแดงๆลายๆนี่
อันนี้ลังแหล่
นั่นแหละ
แม่นเห็ดลังแหล่
นั่นแหละ
เห็ดลังแหล่เห็ดไข่แดงเห็ดไข่
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดไข่
นี่ที่ ขายถาดละจักบาทเนี่ย
อันนี้ถาด50เขาเลย
50
ไม่ยังกอม ของพญายงตัวจูมกับ ของอาลี
อยากได้เห็ดละโงกเหลืองนะ
เฮ็ดได้สิ
ว่าปลูกต้นยางว่าอยากได้เห็ดเชื้อมันบ่ได้
แม่นแล้วไปเฮ็ดเชื้อ
พี่เขาซื้อเหรอบ่ลูก
ซื้อแล้ว ไม่อุ้ยนอกกินของมันไก่ของอีกเนาะ
ว่าเห็ดไข่อะไรงามๆดีนะ
นอกงามของผม
ก็ขายจากบาทเห็ดไข่เนาะ
เห็ดไข่อันนี้120
120
ต่อ100เลยบอกว่า
อืม
อันนี้เห็นของผม
ครับนั่นกำลังมาวะนี่ อู้เต็มกระตาตัวนั้น เออ มันอีหลีตัวนั้น ครับ นี่ก็ลูกค้า ถามนะครับ
ไปว่าซั่นกำลังจัดกำลังทำความสะอาดใส่ถาดอยู่ว่าซั่น
ครับนี่ก็คือ คนหมานครับหาเห็ดนี่บ่เคยแพ้ครับ ครับนี่เบาวี่ครับหรือเบาวี่ครับ คนบ่มีหยังบ่มีคนอีสาน บ่มีคนหาเห็ดครับบ่เคยเลย มีสร้างรายได้ครับ ได้ซุมื้อครับนี่ เออ
นี่ไงเอาตา
มื้อ ได้จักรอบแล้วมื้อนี้
รอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวโอ้ครับ
สองคนมือละหลายถาดอยู่สั่นมือละพันมือละว่าสั่น
นี่ก็ทางพี่กำลังจัดใส่ถาดอยู่
กัน
โอ้มีแต่เห็ดไข่งามๆเด้อ ครับ โอ้
มีสโลแกนอยู่ว่าสั่นเด้อ
เออฮะ
หมู่บ้านมีสโลแกนอยู่ว่าสั่น
เออ
บ้านเฮามันมีเห็ดอยู่
ครับเบิ่งว่า ตื่นเช้ามาก็หาเก็บเงินอยู่ป่าพุ่นครับนี่พี่น้องเบิ่งว่านี่ นี่คือเครื่องกระตาครับ
ออกน้ำปลา
นี่
เฮ็ดเออ
เออเห็ดนี่
ไหนบ่ได้ไป
เห็ดงามๆเลย
บ่ได้ไป
มันบ่ถือฝนแม่
ได้เห็ดละโงกบ่
บ่มีเลย
บ่มีเห็ดละโงกเนาะ
ท่านออกว่าท่านออกมันท่านถึงเวลาเขา
อยากได้เห็ดละโงก ไปเฮ็ดเชื้อ
ท่านใดเลยเห็ดละโงก
เอาไปปล่อยมันเกิดตัว
อันนี้เพิ่นกำลังจัด ครับ จัดใส่ถาด
ไปหานำ
ขาย
นี่แหละ นี่แหละ ข่อยเมื่อย
สองกระตานนะ
นี่ของทิศ
ไปไต่ยามคืนน่ะมัน
ไปไต่กลางคืน
ครับ
เขายังได้สอง
สองตัวก็อันละหน่อย มันบ่ได้หลาย
เสือกระตาไปสองอันพุ่นนะ
นี่อันนี้
เออ
คนละกระตานะ
ให้ได้ไปไต่นำเขาบ่เนี่ย
บ่ได้ไปเลยมื้อนี้ พักให้ผู้อื่นเขาไปต่อ
เออ
ให้ยายเรา
ยายไปบ่
เออ ให้ยายไป
เมียอยู่
เพราะว่าเฮามันเฒ่าแล้วมันบ่เห็นหู
เอ้ย ถึงขั้นสายตานะ คิดว่าสิไปอยู่ว่า
สายตาไปบ่รอด
โอ้ยเมื่อยแฮง
หูนะ
กันเขาเคยไปไต่ เขาฮู้ช่อง ฮู้ เขาแนมฮู้แล้วนะ
เย็นวีก็อีหนุ่นเอามา
ฮะ
อีหนุ่นเอามาไม่เด็ดให้
เออ
ทางเย็นวีเดี๋ยวนี้กำลังมาเดี๋ยวนี้
ครับ วงนี้ก็ โอ้ วงนี้ก็หม่องหนึ่งอีกครับพี่น้อง เจ้าของเห็ดนี่แม่ค้านั่งขายเห็ดเด้อครับ
เจ้าของป่าเห็ด
เออ เออ อันนี้เพิ่นขายถาดจักบาทนี่ เห็ดไข่ตัวนี้งาม
จ้ามันเป็นเห็ดไข่ไหมจ้า เห็ดอันนี้ อันนี้เขาขึ้นตาซังตัวนั้น ตัวนี้ 150 ตัวนี้ 100 100 จ้า
100
จ้า
เออ
นั่น ตัวนี้ก็ 100
100
จ้า ตัวนี้ 50 30 50 50 เมิดตัวนั้น
50 50 พี่น้อง
จ้า
พี่น้องสนใจมาซื้อเด้อครับ 50 50 อันนี้เห็ดหยังดำๆนี่
เห็ดทานจ้า
เห็ดถ่านครับ
จ้าเห็ดทานน้อย
เห็ดถ่านน้อยมันมีถ่านน้อยถ่านใหญ่
จ้า
ถ่านใหญ่มันสิใหญ่เนาะ
ตอบจ้าเป็นอันนี้แม่คันบางคนเขามักแค่เห็ดตัวนี้ตีนี่
มักเห็ดถ่านน่ะ
จ้าเฒ่ายายหนึงเพิ่นมาแม่เพิ่นเอาเห็ดหมู่นี่ออกแม่เพิ่นเอาแต่เห็ดทานอันนั้นแม่เพิ่นเอาอันไปแหลกเอาเห็ดทาน <laughs> เพิ่นมักเพิ่นว่ามันต้มแจ่วแซ่บเพิ่นว่า
เออ แม่นอยู่
มันหอม มันแซ่บ
โอ้เห็ดออกโดยบ่ได้ไปหานำเขาเลย
พญายเนี่ยเด้ไปหายามใดว่าหลงป่าไปหาไปอันไปถามแต่ข่อยข่อยก็บ่ได้หัวแล้วสิถามไผเนาะหัวกัน
<laughs> แนะนำขึ้นน่ะวนไปวนมาเงยขึ้นว่าห่วยหม้องใดบัดนี้
จักหน่อยพวกเขาหาบ่ได้เขาก็ออกมาเขาก็ตี
เออครับ ครับบ้านนี้ก็มีรายได้แหน่อยู่ครับ ยามเห็ดออกก็พอได้ เงินอยู่ครับพอได้ขาย
ยามเฮ็ดออกก็ได้เฮ็ดยามป้าก็ได้ป้าอยู่
อืม เออหาปลาก็ได้ปลาอยู่
ออกอยู่ในเฮ็ดปวกไหม
เห็ดปวก
จ้าน้ำฟังซี่ทั้งฟังซี่ไหมลูก
เออถ้าเบิ่งแต่มันฝนมา
เพราะว่ามันอันนี้แม่เห็นอันนี้มันแม่เห็นปวกมันแลนไหม
เออ
วัง2 ปีที่มันบ่ออกนี่ย้อนว่าน้ำท่วมบ้านเฮาว่าหั่น
เออ
อันนี้มันตายไหมปวกมันตาย แม่อันนี้แม่อันนี้เห็นมันอันแต่ว่า ก็เห็นหลายดอกไหลเห็นซุมือมือละสองดอกสามดอก อู้มือนั่นข่อยเห็นแล้วมีแต่ซ้ำนี่แหละสามสี่ดอกโอ้ดีใจจังว่าแบบนี้แหละฮะเฮ็ดปวกหน่อยนะมัน
เห็ดปวก
เออ
อันนี้เห็ดหยังนี่
เฮ็ดขี้ตะโลย
อิตะโลย
เออขี้ตะโลย
ก็ว่ามันแซ่บดีคือกันเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอืม
เฮ็ดขี้ตะโลยกับเฮ็ดขี้เถ้าน่ะข่อยว่าแซ่บกว่าเฮ็ดละโงก
แม่นเนาะ
ข่อยว่าแกงมันหอมปุ่นมันหอมอีหลี ปุ่นมันหอมแซ่บข่อยว่า ท่านว่าแล้วเขา นี่ของยาย เจ้าเอามาคือวันออกมาบางทีทีนี่คือกัน
เอามาใหม่ๆ
ตัวนี้เขาก็ว่าลอยเลยนะกันเอาให้80สองถาดนี่ก็ถาดละ40กันเอาแต่ว่าทำถาดละ50ได้ธรรมดา เจ้าซื้อทุกมือ
อันนี้ลูกค้าประจำบ่ ได้ลดให้
บ่เราซื้อในลูกค้าประจำข่อย
<laughs>
ออกมามัน
จ้า
พี่ว่าพี่
50คือกัน
นี่เห็ดไข่
จ้า อันเตอร์จูมนั่น150ตัวบ้านนั่นถาดละ100เพิ่น จ้า ตัวไหน เขามาเอาถาดละ50
นั่นก็เอามาอีกแล้ว อืม
เอาโลด ก็มีเฮ็ดอันนี้คือกัน เฮ็ดทานเฮ็ดหยังคือกันแหละ
ครับเอาให้แม่ขาด
เอาให้แม่ได้ขาดนวดเดียว
เอาให้แม่น้ำขาด
เอา
เวลาขาด
จ้ะ
คือจะพูดเยอะอะไร
ผู้บ่าวเฮ็ดไข่นั่น
มีเงินอยู่100เดียว
เดียวก็กินอิ่มดอก
นั่นน่ะเพิ่นก็ซื้อแล้วครับ ซื้อแล้ว
ซื้อเมื่อวาน
เออครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นผมมาซื้อ
จ้า ไปเฮ็ดงานหม้องใดก่อน
ไปขนขี้งัว
โอ้ เออ เรามีคนอันนี้อีกบ่
ก็เดี๋ยว
มีคนเขาต้องการขี้ควายขี้งัวอีก
แต่มันแห้งนะ
เห็ดเพิ่นวางขายครับ โอ้ มีทุกเห็ดทุกอย่างทุกแนวเลยพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดละโงก เห็ดแป้ง เห็ดอิหยังดอกครับ เห็ดถ่านครับ นางแล มันมีหลาย โอ้ บางนี้ก็เห็ดหลายตัวนี้ เห็ดงามๆ เลยนี่ครับ เออ กองเอเล่เลยครับนี่ งามงามงาม โอ้ เห็ดงามงามอีหลีครับ นั่น เอาออกมาบ่ทันหมดอีก ไปหาไสจั่งได้หลายแท้ นี่ล่ะ
บ้านเฮานี่แหละ
บ้านป่าบ้านเฮานี่นะ คือออกหลายแท้
หลายคนเนาะ หลายเจ้า
เออ เนี่ย นั่น เออ งามตั้งเห็ด งามตั้งคนแหละ
มาเอารางวัลเร็วๆ เว้าถืกใจมื้อนี้
เออ ก็อีหลีเนาะ ครับ โอ้ เห็ดมื้อนี้หลายคักหลายแน่อีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่านี่ เออ ละมองหลายครับ ตอนนี้ทุกมื้อเขาบ่ได้ไปหากลางเว็นดอกครับ เออ หากลางคืนครับ ไปไต่เอา มันจึง
หางเว็นบ่หมาน
เออ กลางคืนเขาว่ามันง่ายดีครับ ก็เยี่ยงไปจะเห็นขาวๆ เลยครับ แสงสะท้อนครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงเห็ดออกก็หมาบ่ค่อยได้หลับได้นอนหรอกครับ มันเห่าแต่คนไปไต่เห็ดครับ <laughs> ครับ หมาจ่อยหมดแล้วครับ อึดหลับอึดนอน เออ หมามันบ่ได้นอน มันเห่าครับ คนไปไต่เห็ดครับ <laughs> คนก็จ่อยคือกันแหละ อึดหลับอึดนอนครับ ซ้ำเสียดายมาขายก็ โอ้ อึดหลับอึดนอนเนี่ยครับพี่น้อง
อันนั้นน่ะขาย
เด้ เห็ดละโงกแม่พ่อใหญ่น่ะ
เห็ดละโงก โอ้ย
ซื้อเขาว่าจักบาทก็เอาไปหยัง
มันน้อย ได้จักกิโลหนึ่งพอ ครับ นี่ก็เห็ดครับ ตรงนี้ หม่องนี้ก็บ่ทันหลายนะครับ ได้กำลังออกมาวางถาดเดียวครับ เห็ดไข่ครับ อันนี้ผู้บ่าวยอดขายหยังนี่
ขายถั่ว ขายถั่ว
ขายถั่ว เออ ผู้บ่าวครับ ผู้บ่าวหาเงินเก่งครับ ค่า ค่า